ด้วยปณิธานของไทยเบฟนะครับที่เน้นในเรื่องของการที่จะทำประโยชน์ให้กับสังคม เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะทำงานร่วมกับชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กนักเรียน ซึ่งเป็นเยาวชนของชาติ เราได้สำรวจนะครับว่าโรงเรียนเหล่านี้ยังมีการขาดเรื่องของน้ำดื่มสะอาดอยู่ เราดำเนินการมาแล้วสองโรงเรียน แล้วก็มีการทดสอบทั้งในเรื่องของคุณภาพน้ำตามมาตรฐานของออ ย
ถ้าเด็กได้ดื่มน้ำสะอาด คุณภาพชีวิตของเด็กก็จะดีขึ้นนะคะ คุณภาพชีวิตของครูก็ดีขึ้น และที่สำคัญก็คือเราลดค่าใช้จ่ายลง ขอบคุณไทยเบฟมากๆนะคะ ขอบคุณมากเลยที่ดูแลให้เรา
น้ำดื่มสะอาดเพื่อน้อง
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา